สวัสดีครับเด้อพี่น้องป้องปายพี่น้องชาวไทย พี่น้อง YouTube พี่น้องเพจนะครับพี่เอโอเย่ผู้บ่าวหล่มสักนะครับทำในกลุ่มในเพจใน YouTube อ่าผู้บ่าวลาวลมนะครับผู้บ่าวลาวลมโอเย่จวดจวดนะครับหรือพี่เอโอเย่ครับ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนเลยนะครับเดี๋ยวอำเภอหล่มสัก ไผ่สีมาเที่ยวทับเบิก เขาค้อหน้านี้งามในหลายครับเพราะหน้าฝน หน้าฝนนี่หมอกอีซีลงงามนะครับ ไปตั้งแคมป์ไป พักที่รีสอร์ทบนเขาค้อทับเบิกครับ เพราะว่าหน้าฝนกับหน้า อ่าหน้าฝนกับหน้าหนาวนี่ บ้านผมนี่งามหลายครับ หล่มสักเขาค้อทับเบิก ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวไทยนะครับ พี่น้อง YouTube พี่น้องทั้งเพจพี่น้อง TikTok นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเด้อครับเด้อหันมาเที่ยวบ้านพี่เอโอเย่ครับอยู่หล่มสักครับเป็นผู้บ่าวหล่มสักเว้าลาวลมนะครับ ยินดีต้อนรับสุขผู้สุขคนนะครับสิพาเที่ยวพากินของแซ่บๆนะครับ ยินดีต้อนรับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เพราะว่าโอ้ตอนนี้ครับบ้านเฮา ยิ่งหน้าฝนนี้ อ่านักท่องเที่ยวทั้งสองล้อสี่ล้อมากันเต็มยินดีต้อนรับ สู่อำเภอหล่มสัก สู่เขาค้อสู่ทับเบิกนะครับฝนตกเย็นสบายนะครับวันนี้ครับวันคณะวันเสาร์นะครับวันเสาร์เย็นสบายนะครับวันนี้วันเสาร์มีถนนคนเดินไทยลมโอ้ดิตนพอขายแม่ค้าไม่ได้ขายหรือว่าฝนตก ซักวันนี้นะครับพี่น้องครับ มาเที่ยวหล่มสักนะครับ ผู้บ่าวหล่มสักหรือพี่เอโอเย่ครับผู้บ่าวเหล่าลม ยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อพี่น้องครับ รู้จักกันไว้ครับ Facebook ก็พิมพ์คำว่าเพจว่า ผู้บ่าวเหล่าลมโอเย่ จวดนะครับ แล้วก็ติ๊กอ่า ทาง Facebook TikTok ก็มีพี่เอโอเย่นะครับสนามแล้วก็ทาง YouTube ผู้บ่าวเหล่าลมโอเย่จวดจวดนะครับเด้อยินดีต้อนรับ สู่หล่มสัก บ้านเฮาเมืองน่าอยู่จวดจวด